ถ้าให้เทียบก็คือตัวองศาก็เหมือนแบบดาวเคราะห์จิ๋วๆที่แบบอาจจะไม่มีใครได้สนใจแต่ว่าซันเขาคือพระอาทิตย์ที่เหมือนแบบดึงดูดทุกคนมาโคจรรอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยมันดึงดูดทุกๆอย่างแม้แต่ตัวเราเองก็ถูกดึงดูดไปด้วยค่ะ พอพอเขาเป็นอย่างนั้นปุ๊บอะเขายิ่งชายออกมายิ่งแบบมีแสงสว่างในตัวเขามากขึ้นอย่างเงี้ยมันมันชัดมากๆสำหรับตัวองศาองศาคือดูจิ๋วไปเลยอะค่ะ
เออ
เราดีใจที่ซันมาช่วยนะ
ไม่เป็นไร เราชิลมาก
องศาก็เป็นแบบเด็กจ่องแจงอะที่แบบเขินโลกไปหมดเลยเพราะว่าพอเราชอบใครสักคนไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอะเราเขินอยู่แล้วที่จะต้องเจอเขาแล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกแล้วเราไม่กล้าใกล้หรือว่าถ้าใกล้ก็แบบจะเกรงมากๆเกรงแบบโลกไม่ได้กลัวนะคะแค่แบบเขินอะ
ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะแบบเอามือวางไว้ที่ไหน
ไปไว้ตรงไหน พอแบบอะพอยิ้มมาปุ๊บใครไม่ตายก็ให้มันรู้ไปค่ะ
รู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนทำเหมือนมันล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตายที่คิดว่า
องศาค่ะเขาแบบว่ามีการแบบติดตามซันอยู่แล้ว แล้วก็แบบรู้รู้จักโอเคเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อซันนะแบบเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งที่แบบเขาก็เหมือนมีเป็นแบบไอดอลแล้วเขาก็บังเอิญมาเจอที่โรงเรียนด้วยว่าแบบเราได้เรียนโรงเรียนเดียวกัน แล้วตัวซันเองอะค่ะเป็นคนที่ชอบดูแลคนเป็นคนที่แบบ take care แล้วก็มีโอกาสได้ไป
Take care
take care องศาในแบบเรื่องต่างๆ
แล้วก็ส่งเขาทุกวันทุกวันแล้ววันหนึ่งอ่ะอยู่ๆก็อยากที่จะทักไป เลยลอง ก็คิดคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะทักยังไงดีมันจะแปลกไหมที่เราต้องทักคนที่แบบไม่รู้จักกันอะไรเงี้ย วันหนึ่งก็เลยตัดสินใจลองทักไป
เราทำการ cast นะคะ cast องศากับ cast ซัน ทีนี้พอ cast แล้วเรารู้สึกว่าเออสองคนนี้ลงตัวเลิฟเป็นคนที่เรามองเราก็รู้สึกว่าเขามีพลังงานอะเขาน่ารักเขาเปล่งประกายเขาเหมือนเขาเหมือนพระอาทิตย์อะในขณะที่มิ้วมิ้วมีความเหมือนองศาเยอะมากถ้าถ้าใครที่ใกล้ชิดกับมิ้วอะนะคะ พอลองมา cast ดูก็ยังรู้สึกว่ามิ้วอะมีความเป็นองศามาก ก็เลยมากลายเป็นคู่ที่เป็นมิ้วเลิฟ ซึ่งมิวก็มาเป็นองศา ส่วนเลิฟก็เป็นซัน
ถ้าพูดถึงองศากาซัน เราเห็นความน่ารัก เลยนะ เพราะว่าหนูจะเป็นคนที่อยู่กับองศาเยอะมาก เราก็จะเห็นความอองอองความอะไรในบ้านที่มันเกิดขึ้นความวุ่นวายที่องศาสร้างขึ้นมาในบ้านในซีนต่างๆเนี่ยพอองศาได้เจอซันอะ มันเหมือนองศาที่เป็นแบบ องศาเป็นสีเทาๆแล้วซันมาเป็นสีแบบเหมือนแสงอาทิตย์ส่องให้เทาๆกลายเป็นสว่างเนี่ยค่ะ
องศามันจะมีความซึนๆ ในเรื่องแบบจะซึนมากซันแสดงออกว่าชอบก็ไม่รู้ไม่อะไรจนเพื่อนต้องแบบต้องแบบเฮ้ยได้แล้วเพื่อนต้องสะกิดอยู่ตลอด ซึ่งจูนเห็นเคมีของสองคนแล้วมันก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีค่ะ
พี่มิวตัวจริงก็โกะอยู่แล้ว <laughs> พี่มิวเป็นคนโกะอยู่แล้วพี่เลิฟเขาก็สดใสอยู่แล้วแต่พอมันไปเป็นองศากซันอะเหมือนทั้งคู่ต้องเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อให้มันชัด
จีจีจูนเห็นว่าเขาแบบเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วเนาะแบบเคมีเคใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จูนกันได้ง่ายอยู่แล้วอะค่ะ ใช่ ก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าเออเรื่องราวของความสัมพันธ์ของสองคนเดียวว่าจะ น่ารักขนาดไหนอืม
ถึงหมาเชื่อองศา